คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนติดตั้งตัว Auto Post Group เวอร์ชัน วี หนึ่ง นะครับ ตัว วี หนึ่ง เนี่ยคือจะเป็นตัวที่โพสต์ได้ข้อความเดียวนะครับ โพสต์ทุกกลุ่มข้อความเดียว ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่มีบริการหรือสินค้าเป็นของตัวเองแค่ชิ้นเดียว แล้วก็โพสต์ตามกลุ่มหลายๆกลุ่มไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ พอ ซื้อของดิวเสร็จแล้วดิวก็จะส่งลิงก์ตัว Google Drive นี้ให้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดครับ ก็รอมันบีบอัดซิปแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยก็คือ พอมัน บีบอัดซิปเสร็จก็ไปแตกไฟล์ พอแตกไฟล์ก็ไปที่ extension นะครับ มาที่ extension ถ้าตรงนี้เป็นปิดอยู่ก็กดเปิดนะครับ developer mode ให้มันเปิดไว้ แล้วก็มาที่ load unpack นี้นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว extension ที่เรา ดาวน์โหลดมานะครับ ไม่ได้แตกไฟล์ เดี๋ยวแตกไฟล์ก่อน ได้ตัวนี้มา ก็มาโหลด ตัวโพสหนึ่งได้แบบนี้เสร็จแล้วก็กด zip folder ครับ ตัวเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวไอคอน Facebook สีดำตัวนี้นะ อ่า วิธีการครับพอเราได้ตัว ติดตั้งตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะอยู่ที่ตัวจิ๊กซอว์นี่เหมือนเดิมครับ นี่ตัวนี้ Facebook Group ตัวไอคอนสีดำตัวนี้ ถ้าใช้บอทก็ pin ไว้ได้เหมือนเดิมนะ ปุ๊บเสร็จแล้วก็คลิกที่ตัว extend เราจะได้กรอบข้างๆนี้ออกมานะครับ ก็ด้านบนตัวแรกด้านบนตัวนี้ มันจะเป็นการตั้งเวลาหน่วงครับ เมื่อเมื่อเราโพสต์เสร็จกลุ่มแรก มันจะต้องหน่วงคือถ้าเราโพสต์ติดต่อกันเลยอะ ตัว Facebook มันจะมองว่าเราสแปม เราเลยต้องมีการหน่วงเวลานะครับ ตัวนี้จะเป็นวินาทีนะ ก็แล้วแต่ว่า ยิ่งหน่วงเยอะ ก็จะโพสต์ช้า แต่ว่าปลอดภัยจะ safe แต่ว่าถ้าหน่วงน้อยจะโพสต์ไว แต่ว่าไม่ค่อย safe อันนี้เหมาะสำหรับที่ใครที่มี Facebook เยอะๆ ใครมี ไอ ดี Facebook เยอะๆ ครับ ก็ไม่ต้องหน่วงนานก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครเอ่อไม่ค่อยมี ไอ ดี Facebook หรือว่าต้องรักษา ไอ ดี Facebook ดีๆ ก็ใช้หน่วงนานๆหน่อยจะได้ปลอดภัย หรือว่าใครที่อยากมี ไอ ดี Facebook เยอะๆ เดี๋ยวมีขายนะครับ สามารถติดต่อ สามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามาได้นะครับ โดยทั่วไปแล้วเดี๋ยวจะใช้ หกสิบ เก้าสิบ วินะครับ อันนี้คือ safe safe นะ อันนี้คือ safe safe อ่ะ พอหน่วงเวลาเสร็จเราก็เอา ยู อาร์ แอล มาใส่นะครับ พอเมื่อกี้ที่เราได้ตัวโปรแกรมไอตัว ดึงลิงก์กลุ่มมานะครับ เดี๋ยวเอามาเซฟไว้ที่ตัว Notepad ก็ Copy มาแล้วก็เอามาวางตรงนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อมาตรงนี้ครับ ระบบสุ่ม คือถ้าเราไม่ติ๊กสุ่มเนี่ย ตัวโปรแกรมจะไล่ลงทีละอันลงมาเลยนะครับ ก็คือทีละลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงมาเรื่อยๆ ทีละกลุ่ม แต่ว่าถ้าเป็นสุ่มก็ตามชื่อเลย ก็คือมันจะสุ่มไม่เรียงลำดับกลุ่มในนี้นะครับ อันนี้ก็จะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะเป็นแบบสุ่ม เพราะว่าเวลาที่เรา โพสต์ไปแล้ว แล้วเรากดหยุดกด stop หรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามารันใหม่ มันจะได้ไม่เริ่มต้นที่กลุ่มหนึ่งใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ อ่า มันก็จะสุ่มกลุ่มไปเรื่อยๆ ตัวนี้ ต่อมาก็ข้อความที่จะโพสต์ครับ ตัวนี้ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะว่าเราจะใส่ข้อความอะไรเข้าไปก็ได้นะครับ เราสามารถแต่งข้อความไว้ที่ตัว Facebook เอ่อ เราสามารถแต่งตัวแต่งข้อความไว้ที่ตัว Notepad ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเขียนลงไปที่ตรงนี้เลยก็ได้ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวหาข้อความมาใส่ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวก็เปิดตัว Shopee Affiliate Link ของดิวขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวมาหาของที่จะเอาไปโพสต์ในตัวกลุ่มกันนะครับ ก็เลือกเป็นข้อเสนอผลิตภัณฑ์ แล้วก็เครื่องใช้ในบ้านนะครับ ก็เป็นตัวนี้แล้วกันตัวทิชชู่ เข้าไป ก่อนนี้เอาข้อความตรงนี้มา ก็กด Ctrl C นะครับ Copy มา ขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็เอาลิงก์นะครับ ตัวนี้จะได้เป็นลิงก์ Affiliate ของเราเองนะ ซึ่งอันนี้เป็นของดิวเองนะ เพื่อนๆก็สามารถ copy ลิงก์ของตัวเองได้เลยนะครับ ก็คัดลอก ก็มาวาง อ่า เท่านี้ครับ เราก็จะได้ตัวการโพสต์ Shopee Link Affiliate ในหมวดของกลุ่มแต่งบ้านนะครับ แล้วก็กดเริ่ม ตัวโปรแกรมเนี่ยจะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นปกตินะ แล้วมันก็จะเริ่มทำการโพสต์ให้เราครับ เมื่อมันโพสต์เสร็จแล้วมันก็จะหน่วงเวลาตามนี้นะครับ เป็นการสุ่มขึ้นมานะ แล้วเดี๋ยวมันจะมี ตัวเลขนับถอยหลังตรงนี้ให้ ระหว่างโพสต์เนี่ยเราสามารถเปิดเพลงแต่ต้องเปิดหน้าเว็บนี้ทิ้งเอาไว้นะครับ ปิดไม่ได้นะ ต้องเปิดหน้านี้ทิ้งไว้ เปิดคอมทิ้งเอาไว้นะครับ แต่ว่าจะย่อขยายซ่อนอะไรยังไงก็ได้นะครับ อ่า แต่ว่าอย่าอย่าพับหน้าจอลงไปนะ แค่ย่อตัวหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็น นับถอยหลัง พอครบเวลาแล้วมันก็จะเปลี่ยนหน้านี้เป็นอีกตัวอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วก็โพสต์ข้อความเดิมลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็น ตัว extension โพสต์กลุ่ม Facebook แบบข้อความเดียวครับ